ทุกคนนะเก่งกินเทงเจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องมัตสุคุสุคนเนอะเมื่อนนี้กะมาพบกุคงข้ซองบุญมาสาวผู้ไทยเมื่อนนี้กะซุมเฮามาหากินอยู่แถวทุ่งนาพี่ละหาขุดกระปูหาขุดเกทว่า เาเบิกนําเดียวว่ามันสิได้หรือบอ่เฮาก็มากับหลานอีกหนึ่งคนเนาะยันแถวท่งไ้ทงนาพื่ะป้าสุพารณิพาไปคุณกระปูแล้วทุกคนตอนนี้เฮาก็ไม่เห็นหูกระปูแล้วเนาะสองหองูสามหูแล้วอยู่แถวนี้นะเาเบิงน้าเดียวว่ามันสิได้ตัวเยื้อสําเลย ก Adult, ับปูกัแล้วแล้วุดได้ตัดไปแบบนี้โอ้โหโอ้โหวิ่งตัวเยอะจริงๆตัวเบสเป็นกระปูพร้อม Bong dia vô tụi đi. Ơ tụi đi đi nhây. Tụi ta có gì mình ổn ไม่เห็นหูกระปุ๋ยแล้วเนาะสองหูเหี่ยงเกียวเลยดีนะไม่จะไปไม่จะปิน <c ười> เอา้าคงไหวเลยเนาะเออมไดอยู่แซบนือซับก็ยังเ <c ười> หี่ยงอยู่ได้หนิ่ <c ười> ปไปหาหูต่อไปหาม่เจเฟ,ฟิงทั้งเมื่อ มันสนเปลงในหัวปูนี่ก็นี่หุ่นนี่ละะอ่าได้แล้วตัวนี้น่าดูคนตัวนี้เขาก็เห็นเนงหน่อไม้เนาะแเนงน้อยมัน จะโอ้อยได้คิวันนี้ก็แด้แต่ว่ามีลมพัดอยู่ประเดี๋ยวลืมกรุบลืมโมกะกะนะันมอมเพิ่งเตือนกรอปูน้อยเทามดอทอดก็แสบได้ปูน้อยนะนได้หลายตัวล้วได้มาละหมนทตกควรเลยเช็น เนงหน่อไม้เอาไปเติมเดีวมันสิได้พอแกงอยู่บ่ไหอนี่นี่ก็เนงหน่อไหมเนียงน้อยเนงเล็กมันเก่าพอได้เติมเดีวเทียนเทียนเทียน เกิดกึ้นมามาหูนี่กัโอ้รสิรายเจ็บคนเลยนราทุกคนตอนนี้เรากลับมาหาโลบุงหน่อไม้นอนรอบะเท่านี้ครัมีแบบมีคนหาก่อนแล้วน้องมาสาบดหน่อไม้ตัวจิ๋วเหนื่อยมันเลยก็ทำให้เห็นเด้นนะโอ้โหิบชิบชิบ สับเพนสับพานแล้วมั้ยเี้ทุกคนอ่อนๆเนี่เดือดชุ่มๆอุกว่าสีได้ไปท้อมดมาหอบเดียวอันนี้ช่วยทุกคนกะเริ่มสีเลาะเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้กัมันกิสีเทงแล้วมันหหนแล้วสีหาเลาะเมื่อแล้วเนาะไปก็ลองเกี่ยมเมื่อเนาะเมื่อเมื่อกันก้อนนมมายาเแคมทาง่ามันจะมีบ่ แดดหอนหยือแน,นี้ก็ปั๊มือปอเาทุกคนเ้ากัมาหาอาหอดบอนหาดหอไม้แล้วเนาะหอดบอนหาหนอไม้แล้วบ่งค็มาิได้บ่อ,นอนันอนี้อะอันส่นแต่มีคนหักมาตัวนี้รู้สสองอัน เชื่อสบายนี่นะทุกคนนี่แดงเี้ราตัวนี้กว่ทีได้นี่ต้นไเี้ยเทุกคนตอนนี้เขาก็ เป็นแมงยื tea, like, like. oh. uh ่นมาแล้วเฮ้เนะกวาสร็ได้ทุกคนปู่ป้าูดวงคณะรุ่าจะหาจจะเศร้าละ เบมบิมีแหงไปตอนนี้แล้วทุกคนเอ้ยแต่ว่าเห็นแล้วอดไม่ได้ต้องได้เอาเฮงกับบดิ้งไงเลิกจะนั่งทางมดาแ่วนี้กันเอเป็นปุ่มเป็นปุ่มเนี่ยสบายแถวนี้กินง่ายอยู่ไง ากินกันง่ายเราทุกคนตัวนี้เขาก็มาหอดเหินแล้วตวลอดเงจะเอาหน่อไม้เอามาไปคนเขาก็มีเห็ดเข็มเซอร์น้ำเอาหนอทุกคนตัวนี้ก็แกงหน่อไม้เขาแล้วแล้วเนาะพอดีเกอบที่เต็มทวยหนึ่ง เราุกคนมากินข้าวเดีวยวเด้อแกงตหมน้อไมกเกแเกข็มเ็เดี๋ยวหิวข้าวะเพงไหมเ

คงหิวข้า,ขา,าวเลยจำไม่ได้ข้าวจะสาวคือใครมัใช่ไม่ใช่สาวอ๋อเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเพลงสามีเด้อซุ้มฮาวสองคนขอตัวลาไปก่อนเนอะผู้เลิมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม,มเด้อคลิปนี้กะจำไม่ละเด้อบ๊ายบาย